สวัสดีครับ สมาชิกของ ทรรศนะ VIP นะครับและ ไลน์แอดแอดสปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับเมื่อวานนี้ทรรศนะสามคู่นะครับในคลิปวิเคราะห์ถูกทั้งหมดสามคู่นะครับและในกลุ่มก็บวกรับทรัพย์กันเกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ฟุตบอลยังค่อนข้างมีความน่าสนใจเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสามคู่นะครับในสามรายการเริ่มกันที่คู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างรีดเปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่ครับรีดยิ่งเล่นยิ่งผลงานตกลงไปนะครับแต่วันนี้ครับกลับมาเฝ้ารังผมมองนะครับว่ารีดเนี่ยวันนี้มีข่าวดีมากขึ้นหลังจากจะได้ทางดีเอโกยอเรนเต้นะครับกองหลังตัวเก่งเนี่ยฟิตกลับมาตรงนี้ครับทำให้แผงหลังของทางเจ้าถิ่นมีความนิ่งแน่นอนมากขึ้นครับส่วนแนวรุกครับแข้งอย่างพวกราฟินยาแจ็คแฮร์ริสันมาเตอุสคริชโรดิโกโมเรโนและกองหน้าตัวเป้านะครับอย่างแพทริกแบมฟอร์ดช่วงหลังเนี่ยถือว่าเล่นกันเข้าขามากขึ้นจังหวะเข้าทำมีความหลากหลายหวังผลนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางเบอร์ลี่ซึ่งผลงานช่วงหลังอาจจะดูกระเตื้องขึ้นมานะครับแต่เบอร์ลี่ครับเป็นทีมที่นอกบ้านเนี่ยมักแผ่วไปนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยเข้าทำกันช้ามากตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้แผงหลังของทางเจ้าถิ่นเนี่ยรีดรับมือได้ง่ายมากขึ้นครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยก็สามารถเดินเกมปลุกได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่ยุงทองนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แม้จะมองว่าแพงนะครับแต่เชื่อว่าบอลต่อแพงแบบนี้สุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสมาส่วนครับสุดท้ายเชื่อว่ารีดเนี่ยมีโอกาสเบียดชนะตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ยุงทองรีดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชซีรีบีอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเวเนเซียครับเปิดบ้านพบกับซาแรนิตาน่าคู่นี้กำแพงครับกล้าเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับซึ่งอันดับเป็นรองเนี่ยเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเกิดเจาะลึกลงไปนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นบอลที่ในบ้านดุมากครับเกมรุกเนี่ยวางผลได้เจอกับทางจ่าฝูงครับซึ่งนอกบ้านเนี่ยเป็นบอลที่มักจะมีอยู่ครับผมมองว่านะครับว่ากำแพงแบบนี้กัดฟันครับเชียร์เจ้าถิ่นต่อยเชื่อว่าเวเนเซียเนี่ยมีโอกาสกินเต็มด้วยการเป็นเอาชนะได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลลีกาโปนะครับของอาร์เจนตินาเป็นการเจอกันระหว่างริเวอร์เพลทนะครับเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลซาลานี่นะครับชั่วโมงนี้ริเวอร์เพลทครับกลับมาเน้นเกมเต็มที่นะครับแล้วก็เก็บบอลเนี่ยเหนือกว่าเยอะเกมรุกหวังผลได้นะครับเจอกับทางอาร์เซนอลซาลานี่ครับซึ่งถือว่าเป็นบอลที่เกมรุกฝืดบ้างแล้วก็จังหวะโต้กลับเนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่ริเวอร์เพลทนะครับเป็นต่อหนึ่งเมตรผมมองนะครับว่าริเวอร์เพลทเนี่ยมีโอกาสเอาชนะสูงนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นลูกยิงขาดสุดท้ายเชื่อว่าริเวอร์เพลทเนี่ยมีโอกาสยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางริเวอร์เพลทนะครับวันนี้ครับสารที่ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันอาทิตย์เชียร์บอลต่อทั้งหมดนะครับเชียร์รีดเชียร์เวเนเซียและเชียร์ริเวอร์เพลทนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ